สวัสดีครับมาซื้อข้าวเจ้าไปกินกับผัดลูกชิ้นครับมื้อนี้ที่ปากทางบ้านเกิดผมครับปากทางเฮียครับ บรรยากาศ ร้านอาหารตามสั่ง ขายก๋วยเตี๋ยว น้ำพร้อมครับ
ตามสั่ง
อ๋อ
กินข้าวเจ้า
ผมมันนั่นครับผมมัน <coughs> ไปกินกับผัดลูกชิ้นครับ ลูกชิ้นมันเหลือครับผม
ข้าวเหนียวมันบ่เข้า
เดี๋ยวเอาเงินมาให้ <laughs> ครับ ได้แล้วครับ <coughs> เอาเงินใจายเงินนะ บรรยากาศบ้านปากทางฮี่บ้านเกิดผมครับ ครับผม ครับหลังจากซื้อข้าวเจ้ามาแล้วเดี๋ยวเขามาในบ้านผมครับในบ้านเกิดผมบ้านสว่างอารมณ์ครับ มาเก็บใบกะเพรามาขอใบกะเพราของเขาเจ้าครับ <laughs> ไปใส่ผัดลูกชิ้นครับ นี่ครับใบกะเพราครับ ต้นใบกะเพรา ในหมู่บ้านผมนะครับในบ้านเกิดผมครับ พูนเฮียนผมอยู่ทางบุญครับแต่ผมไปอยู่หนองทงซื่อครับ กายศาลากลางบ้านมา อันนี้ทางลงไปหนองทงทางลงไปห้วยครับ บรรยากาศ เก็บเอาใบกะเพราครับมาขอเพิ่นนะครับเนี่ย เอ้ย ผมไปซื้อข้าวเจ้าของหันนี่มันอยู่ปะมันมันอยู่ปากทางครับ สิผมไปซื้อข้าวเจ้าของได้ใดนี่ครับอยู่ปากทาง เขาเอิ้นปากทางต่างหากอันในหมู่บ้านต่างหากครับ มันอยู่ติดติดกันนะครับ บ่ไกลกัน เก็บไว้หลายไว้ตู้เย็นนำ ไว้แต่ผัดต่อไปนำนะครับเก็บไว้ในตู้เย็น ครับ ได้แล้วครับผมเอาไปผัดกินอยู่ทุ่งหมดแล้วครับ ครับ หลังจากเราเก็บใบกะเพรามาแล้วครับก็ซื้อข้าวเจ้ามาแล้วครับ ก็ไปซื้อในบ้านครับตอนนี้เราผัดกินอยู่ทุ่งนาครับอยู่ทุ่งนาผม กระท่อมน้อยนะครับ <laughs> ครับ เดี๋ยวจะผัดสู่กินครับ ถ่ายบรรยากาศเดี๋ยวเบิ่งกันยามยามมื้อเช้าเลยครับเดี๋ยวนี้ ลมช่วยๆครับเดี๋ยวนี้ บรรยากาศดีครับ นี่ละ เราก็สิผัดสู่กินครับ อากาศมันปลูกเกษตรครับปลูกต้นมะถั่ว บรรยากาศทงไฮ่ทงนาพื้นบ้านอีสานครับ เศรษฐกิจแบบพอเพียงครับ นี่ครับ ทำเกษตร ปลูก เกษตรครับ ปลูกต้นบักถั่วใกล้สิใหญ่แล้วล่ะ อีกบ่โดนก็สิได้กินหน่วยกินหมากแล้ว โอ้บรรยากาศลมครับ ต้นยูคาลมพัด พู้นนะครับ ลมพัดโชยโชย กิ่งก้านสาขาโยกไปโยกมา นี่แหละบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาลมดีครับ จะเราเข้าไปผัดกินกัน ครับ จากก็ซื้อมาแล้วก็ข้าวเจ้าครับ เจ้ากับใบ ใบกะเพราครับ ขอเก็บเอาอยู่ในบ้านของหั้นครับ ใบกะเพรา อยู่ในบ้านเกิดผมนั่นนะ ครับข้าวเจ้าก็ซื้อมาถุงละสิบบาทแล้ว มามาผัด ลูกชิ้นกินครับ ครับ ลูกชิ้นเหลือแต่เมื่อวานครับ <laughs> ทอดกินบ่หมดครับ มาผัดกินต่อ ครับผมสิหั่นลูกชิ้นก่อนครับ ใส่ก่อน เก็บใบกะเพราว่างหั่นนะครับซื้อข้าวเจ้ามาท่านได้เตรียมการท่านได้หั่นไว้ครับลูกชิ้น หั่นลูกชิ้นไว้ก่อนครับ หั่นกินได้ได้พอพอพอกินได้คาบเช้าคาบเที่ยงครับ อืมลูกชิ้นเอ็นครับลูกชิ้นเนื้อเอ็นผสมกับลูกชิ้น เนื้อธรรมดา ผมสั่งแม่ค้าเอา เอาผสมกันครับ เอาให้ผม ผมซื้อมาทั้ง ลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นเอ็นครับผสมกัน ครับเราหั่นลูกชิ้นไว้แล้วครับเราสิมาผัดครับ เสียบไฟหม้อกระทะไฟฟ้าครับ นะครับ ผมผัดใส่พริกแห้งนะครับพริกดิบมันบ่มี น้ำมันแซ่บๆต้องน้ำมันพืชมรกตครับ ทอดไข่กรอบดีดีครับนี่หอมดีน้ำมันพืชมรกต ครับ ตำกระเทียมครับ อ้อพริกแห้งใส่ครับ ตำพริกแห้งใส่ ตำพริกแห้งใส่จักหน่อยครับ หลังจากนั้นเราก็เติมน้ำลงนิดหน่อยครับ ผัดใส่รสดีเลยนะครับนี่ บ่ได้เฮ็ดพิถีพิถันหยังหลายอย่างครับ ใส่รสดีก็แล้วเลย คันบ่หวานปานใดก็เติมน้ำตาลใส่อีกครับ แล้วผัดใส่รสดี ครับใส่รสดีลงไปครับ รสดีก้อนนี้ครับนี่ คันบ่พอก็ ปรุง น้ำปลาผงชูรสใส่อีกครับ แต่มันยังจาง ท้ายก็ใส่ใบกะเพราลงไปครับ ใส่ใบกะเพราลงไป นี่ครับจะแซ่บบ่ น้ำแห้งครับเอา นั่นใส่อีกเอาน้ำใส่อีกขึ้น รสชาติออกเผ็ดๆจักหน่อยนะครับ เพราะว่าใส่บักพริกแห้ง เสร็จเรียบร้อยครับ ปรุง นี่ครับ ผัดกะเพราลูกชิ้นใส่ ใบกะเพราครับ นะครับหน้าตา ต้องเป็นตะเพียดที่ดอก ครับเรากินกันท่านี้ ตักกินกันครับนั่งกินข้างนอกกันแหละ <laughs> ครับ ตักใส่จานมากินครับ เจ้าเทลง ใส่จาน ได้หลายเลยครับข้าวเจ้าซื้อมาสิบบาทครับ เพิ่นให้หลายดี ร้านที่ผมถ่ายเบิ่งนะครับ ได้รสชาติพอดีเลยครับ ครับผัดลูกชิ้นครับ ลูกชิ้นเนี่ย ครับผสมลูกชิ้นเนี่ยเอ็นครับ มาเด้อมากินนำกันครับ อยากกินนำกันเด้อ <laughs> มานั่งกินข้างนอกครับ อันนี้ มาครับมากินนำกันครับ เช้ามื้อนี้ครับผัดลูกชิ้นครับ มามากินนำกัน ผัดลูกชิ้นครับ ผัดลูกชิ้นเนี่ย ผสมลูกชิ้นเอ็นครับ เผ็ดเผ็ด ถ้าเข้ากันบ่เข้ากันกินไปโลดกินกับผัก บ่เข้ากันกับผัดก็ช่างครับกินไปโลดกินผักกับผัดนั่นแหละ <laughs> ใส่พริกแห้งมันเผ็ดดีกว่าบักพริกดิบนะครับ <coughs> ผัดใส่บักพริกแห้ง พริกดิบนี่ผมใส่ไม่ค่อยเผ็ดปานใด ส่วนมากมีแต่หั่นใส่เป็นตอนเป็นตอนเลยครับ แต่ผัดลูกชิ้นพยายามผัด พอดำพอดีเพราะมันเหลืองพอดีครับ เราจะไปผัดไอ้ไหม้เกินไป ทำไมคักหลายมันอันนี้ เวลาเราเทน้ำลงไปน้ำมันจะขมไปน้ำครับ ส่วนมากมันขมมันขมมากอันนี้ก็มีครับบางคนผัดแต่มันออกขมๆแบบ มันขมน้ำไอ้พริกแห้งก็มีครับ มันผัด มันถึงน้ำมันพืชครับ แบบพริกแห้งมันก็ไหม้ไปน้ำ ยามเทน้ำลงไปบัดนี้ เอามากินซิมน้ำมันเบิ่งมันก็ออกขมๆ เราต้องผัดผัดแล้วฟ้าวคนครับ เราบ่ต้องไปผัดไหม้เกินไป ทั้งลูกชิ้นทั้งบักพริกนะครับต้องระวังครับ แต่บักพริกดิบมันบ่ ปานใดครับบักพริกแห้งเนี่ย ส่วนมากเขาเจ้าบ่ค่อยเอามานิยมมาผัดกันบักพริกแห้ง เป็นผัดเผ็ดผัดกะเพราส่วนมากเขาเจ้าใส่บักพริกดิบครับ ส่วนมากบ่ค่อยมักลูกชิ้น ปลาครับ มาอยู่ มักลูมักลูกชิ้นเนี่ยครับ <coughs> เนี่ยลูกชิ้นลูกชิ้นเนี่ยเอ็นก็มัก วันนี้เด็กเขาเจ้าก็เฮ็ดบุญแจกข้าวครับ ญาติพี่น้องทางพ่อใหญ่ครับ บ่ได้เข้าไปในบ้านเด้ มีฮอดหมอลำครับหม้องใดๆนี่ เลยบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่ง <laughs> งานบุญเพิ่นแล้วแล้ว มีแต่หามีแต่ไปธุระครับ ไปหาธุระ ไปธุระ เลยบ่ได้ค่อยได้ไป ในบ้านส่วนมากมีแต่เข้าไปในเมืองครับ หลังจากผมมาอยู่หนองทงเนี่ย ถิ่มบ้านไว้อยู่นั่นเป็นบ้านร้าง <coughs> บ้านผมสั้นเดียว ในหมู่บ้านผมเนี่ยที่ผมไปเก็บ ใบกะเพราไปเบิ่งมันได้ไดนี่ ที่ผมถ่ายเบิ่ง แต่ว่าน่ะมันทางคุ้มตะวันตกครับแต่ว่าบ้านผมอยู่ทางคุ้มตะวันออก บ้านผมในบ้านก็มี แต่ผมมาอยู่ทงหน้าซื่อครับ มาอยู่หม่องนี้มาอยู่ทงหน้าซื่อๆถิ่มบ้านไว้ครับอยู่ในบ้าน ถิ่มไว้เป็นบ้านร้างออกมาอยู่ทง ที่ยังเห็นนี่แหละครับ <laughs> มันหกครับ ไม่ได้ไปปัดกวาดทักทีอันเลยหก ขอบคุณหลายๆครับที่รับชมคลิปนี้ครับ แซ่บหลายครับเผ็ดดี ผัดกะเพราลูกชิ้นครับ ผัดกะเพราลูกชิ้นเนี่ย ครับ ไงก็ ก็มีหยังขาดตัวบกพร่องไป อ่า คันบ่ถูกใจท่านผู้ชมก็ขออภัยหลายๆนะครับเด้อ ขออภัย ณที่นี้ด้วยครับ จังไดก็คลิปนี้ขอลาไปแล้วครับ เอาไว้แค่นี้แหละครับสวัสดีครับ